เมื่อกี้หลุดไปก็มวยที่โม้โม้เกินนะ เสียดายเอาก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่าได้ ความสนุกนะครับ นะครับใกล้ๆบ้าน ครับขอฝาก FC แล้วก็เพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามหรือว่ากำลังติดตามนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปครั้งต่อไปครับ เจอกันใหม่ครับคลิปหน้ามาดูว่าจะทำอะไรกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ไข่ฟองอันนี้หลอกนะครับทุกคนเลยจัดหนักจัดเต็มขนาดนี้เลย
อันนี้นะคะน้องปลาแป้ง
ส่วนอันนี้คือโคลา
เบคอน
ฮัลโหล lifestyle by somsa แชร์เดียบันเจิดเกิดขึ้นทุกวันช่างซ่ามาแบ่งปันอีกแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ for you Orchid Orchid my house วันนี้จะมา DIY เข้ารูปชุดเดรสให้ดูนะคะ เนี่ย ช่างซ่าขีดไว้แล้ว ลักษณะเข้าทั้งตัวนะคะ เดรส เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ มา อันนี้เราต้องวัดลูกค้านะคะ ถ้า ลูกค้ามีแบบมาให้ก๊อปปี้ก็ตามแบบนั่นแหละค่ะ แต่ว่าจะมาสอนวิธีเอาเข้านะคะ อันนี้อก 40 เอว38สะพายข้างล่างหมายถึงชายเดรสอยู่ที่40 นิ้วค่ะ ที่ช่างทำตัวนี้นะคะ ว่าหุ่น โมเดลเราทั้งหมดอะค่ะ หุ่นเดียวกันนี้ คือเข้ารูปค่ะ แต่ช่างซ่าจะมาทำตัวนี้กับ รีวิวงานให้ดูที่ช่างซ่าทำแล้วไม่ได้ออกคลิปอะค่ะ จะมาเผื่อจะได้อะไรติดไปมั่งอะค่ะ วิธีเอาเข้าวิธีเอาออกวิธีค่ะแกะขยายนะคะ มีแต่เอาเข้าอย่างเดียวนะคะคลิปนี้มองดูสามชิ้นมีกางเกงเสื้อแล้วก็ชุดเดรสนี่ค่ะ มาช่างซ่าจะพาทำ นี่นะคะ อันนี้หุ่นโมเดลเราได้ mark ไว้แล้วนะคะ เนี่ย มาค่ะ lifestyle by somsa แชร์เดียวมันเจิดเกิดขึ้นทุกวันช่างซ่ามาแบ่งปันอีกแล้วค่ะ มา บึบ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 เห็นไหมคะ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ย อันนี้จะเข้าชุดเดรสให้ดูนะคะ ใส่สีได้ให้ อันนี้นิ้วหนึ่งนะคะ นิ้วหนึ่งเราก็จะเข้านิ้วหนึ่งมาตลอดสายนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยนิ้วหนึ่งเราก็จะเข้าไปตามที่เราชอล์กขีดนะคะ นี่ค่ะ ชายกระโปรงด้วยนะ อย่าดึงผ้านะคะ บึ๊บเนี่ยเห็นไหมคะ บึ๊บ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 ตามรอยนี้เลยนะคะเนี่ยเห็นไหม ตัดก่อนนะคะตัด เห็นไหมคะ ตัดออก เนี่ยค่ะ แล้วก็ มาฝั่งนี้ เหมือนกันค่ะ พอเราตัดข้างนู้นเท่าไหร่แล้วข้างนี้ก็ต้องเท่ากันนะคะ เห็นไหมเอ่ย เนี่ยค่ะ บึ๊บเนี่ย แล้วเราก็ตัดออกนะคะ ตัดเลยนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ พอตัดเสร็จแล้วเราก็ไปโพ้งริมก็คือจบนะคะ เนี่ยค่ะ ที่เราตัดออกเราก็จะ ไว้โพ้งตะเข็บนะคะ เนี่ย โพ้งริม เสร็จแล้วเราก็กลับออกมา วิธีเข้ารูปค่ะ DIY fit dress fit dress เนี่ยค่ะ fit dress กระชับกระชับกระชับนี่ไงคะ บึ๊บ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  นี่ไงคะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ตามสเปคเราอะค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ แขนก็เล็กลง เนี่ยค่ะ แล้วก็ทุกอย่าง work หมดค่ะ เนี่ยค่ะ ก็คือกระชับฟิตชุดเดรสนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะที่เมื่อคืนนี้ช่างซ่าตัดไว้เห็นไหมคะ ตัดเป็น วิธียกไหล่เนี่ยค่ะ เห็นไหม แล้วเราจะไม่มาตัดตรงนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าไหล่ยาวไปอยากกระชับ ตัดช่วงนี้ค่ะ แล้วก็มาเย็บคืนเนี่ยค่ะ จะมีคลิปที่ตัดอยู่นะคะ ตัดงานเมื่อคืนเนี่ยค่ะ เห็นไหม อันนี้เขาก็จะไม่เสียทรงนะคะ เพราะว่าเรามาตัดข้างบนแล้วกระชับขึ้นไปอะค่ะ แล้วอันที่เรา ที่เหลือเราก็กว้านลงให้เป็นหุ่นสุภาพสตรีตามที่เราต้องการนะคะ เพราะว่ามันเป็นทรงทื่อที่เมื่อคืนที่มีคลิปเมื่อคืนเนี่ยค่ะ ที่ว่าตัดรูปทรงไว้แล้วก็มาเข้าตอนเช้าเนี่ยค่ะ แล้วชายก็เย็บคืนให้ลูกค้านะคะ ชายก็ตัดนะคะ เมื่อคืนเนี้ยนี่คือเสร็จแล้วค่ะ วัยรุ่นเอว26ค่ะ ไหล่ก็ขึ้นกระชับโดยไม่เสียรูปทรงตรงนี้นะคะ ถ้าเรามาตัดตรงนี้ก็คือตรงนี้เสียไปเป็นโลโก้ของบริษัท ไม่ได้ค่ะ นี่เห็นไหมคะ ช่างซ่าตัดข้างบนนี้ แล้วก็ขึ้นไปกระชับนะคะ เทคนิค แล้วก็กางเกงเข้านิ้วหนึ่งให้มาเอาข้างเข้าอย่างนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหม ช่างซ่า จะเลาะไอ้ตรงนี้ออกเนี่ยค่ะ เนี่ย เลาะออก เอาเข้าตามจำนวนแล้วก็ล้มทับเส้นเหมือนเดิมนะคะ ทั้งสองข้างค่ะ เนี่ย เราเอาปริมาณที่เราวักได้เราก็เข้ามาสไลด์ตรงตีนกระเป๋านี้นะคะ ถ้าสะโพกลูกค้าได้นะคะ ก็แค่หักมุมของคุณสุภาพสตรีค่ะ ข้างละนิ้ว แล้วเสร็จแล้วเราเลาะไอ้ตรงนี้ออกแล้วเราก็มาเข้าให้เป็นรูปนี้นะคะ เอาเข้าตรงนี้นะ เลาะไอ้นี้ออกนะคะ แล้วก็มาทำแผลตรงนี้คือกระชับเอวเข้าตรงนี้นะคะ คืออันนี้เราเก็บไว้สองข้างนี้ค่ะ แล้วทีนี้ ขาเข้านะคะ ปกติเขาจะเป็นขาผู้ชายอะค่ะ เนี่ย เป็นขาใหญ่ขา8นิ้ว แล้วทีนี้เขาเป็นขาผู้หญิงเขากระชับอะค่ะ พอขากระชับเราก็ต้องเอาเข้าทั้งต้นขาด้วยนะคะ ไม่ใช่แบบไปเอาเข้า เนี่ยค่ะ นี่คือช่างซ่าเอาเข้าแล้วนะคะ เอาเข้าขึ้นมาถึงเป้าของลูกค้าเลยนะคะ สไลด์มาถึงเป้า ดูต้นขาลูกค้าด้วยนะคะว่าลูกค้า แน่นต้นขาหรือเปล่า ต้องดูด้วย แต่ถ้าต้นขาใหญ่ให้ลามมาถึงข้างในตรงเป้าเลยนะคะ ถ้าต้นขาใหญ่ถ้ามันพองอ่ะ เราก็เก็บให้เขามาตลอดด้วยนะคะ อย่าเก็บแค่ช่วงปลายมาหาเข่าแค่นี้นะคะ ช่วงนี้จะพอง คือให้ตัดมาหมดเลยค่ะ ถ้าขาพองนะ อันนี้คือแก้ไข ถ้าขาใหญ่แล้วพองเราก็เก็บขึ้นไปถุงเป้าเลย แล้วก็ตัดผ้า นะคะ วิธีเข้าก็คือให้มาเก็บข้างสองข้างนี้เข้านะคะ เนี่ย แล้วก็มาไล่ไอ้นี้ก็ให้มาอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เก็บลูกคืน อันนี้คือการเข้าขาเข้าเอวนะคะ ลักษณะที่วิธีสร้างซ่าทำอันนี้คือ อันนี้ไม่ใช่ไอ้นี่นะคะ อันนี้ไม่ใช่สร้างซ่า อันนี้เป็นคล้ายๆกับลูกค้าไป เอามาเป็นแบบ แต่ลูกค้า เนี่ยคือแบบค่ะ ให้ได้แบบนี้ ช่างซ่าต้องก๊อปปี้อะค่ะ ทั้งขาทั้งอันเนี้ย นี่คือแบบช่างซ่าต้องทำให้ได้ให้ตัวนั้นออกมาเหมือนตัวนี้อะค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ See you next to see you next clip แบ่งปันไอเดียที่ทำนะคะ เผื่อเพื่อนผู้หญิงหรือแม่บ้านอยากจะเห็นอยากจะดัดแปลงเสื้อผ้า ก็ถ้าข้องใจหมายถึงเรื่องงานอยากจะเห็นอะไรก็คอมเมนต์มานะคะ หรือมันมีคลิปหลายคลิปอยู่ค่ะ ถ้าเข้าไปใน YouTube เพราะว่าทำทุกอย่างเลยในเกี่ยวกับผ้า หรือถ้ามองไม่เห็นหรืออะไรก็คอมเมนต์มาอีกทีก็ได้ค่ะ ก็จะมีเหมือนกันที่ว่า เพื่อน รุ่นคนใหม่อ่ะที่คอมเมนต์เข้ามาบอกว่าอยากจะเห็นขยายเสื้อนักเรียน เสื้อนักเรียนนี้สั้นๆทำคลิปไปประมาณ 5-6 คลิปแล้วค่ะ วิธีขยายนะคะ วิธีขยายอ่ะเยอะแล้ว ก็ลองไปไล่ดูนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งลูกค้ามาตามทำตามลูกค้า ทำแล้วก็ลงคลิปอะค่ะ ไม่ได้ทำผ้าขึ้นมาเพื่อทำคลิปอะค่ะ คืองานของลูกค้าวันนั้นมีอะไรเท่านั้นแหละค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง เคยทำให้ลูกค้าแล้วค่ะ วิธีขยาย แทรกผ้าอะไรอะเคยไปประมาณ 4-5 คลิปแล้วค่ะ ก็ตามไปดูนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ See you next to see you next คลิปไอเดียวันเจิดเกิดขึ้นทุกวันสร้างสร้างมาแบ่งปันอีกแล้วค่ะ